สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะทำลูกชิ้นเนื้อจ้ะ วันก่อนทำลูกชิ้นหมู วันนี้ทำลูกชิ้นเนื้อไว้ให้พี่แอนดี้จ้ะทุกคน จอยก็ขอโทษขออภัยเด้อ ไม่ได้ทำสูตรให้ดู เพราะว่าจอยก็ไปหาดูสูตรตามช่องทางต่างๆ ที่เขาลงไว้นะเพื่อนๆ นะ ถ้าใครอยากจะหาดูสูตรเนี่ย ช่องแดงเต็มเลยจ้ะทุกคน เขียนแค่คำว่าทำลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมู เขาก็จะบอกรายละเอียดแบบ รายละเอียดชัดเจนกว่าจอยอะจ้ะทุกคน จอยเป็นคนที่ไม่ได้ชัดเจนอะไรหรอก เพื่อนๆ กะเอา ของจอยก็ทำมั่วๆ อยากใส่อะไรก็ใส่ๆ ไป รู้แค่ว่าเขามีอะไรใส่มั่งแค่นั้น จอยก็แบบว่าทำเยอะก็ใส่เยอะ ทำน้อยก็ใส่น้อย อะไรประมาณนี้จ้ะ จอยเลยไม่สามารถที่จะบอกสูตรได้เนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่สูตรของจอยเพื่อนๆ จอยไปดูของคนอื่นเขามาเหมือนกัน จอยก็ปั้นทั้งลูกเล็กลูกใหญ่เพื่อนๆ เอ้ย ตามสไตล์ของเรานี่แหละจ้ะเนาะ กำลูกใหญ่ก็ออกมาก็เอาลูกใหญ่ กำลูกเล็กออกมาก็เอาลูกเล็กจ้ะ แต่เราก็สามารถกำหนดเอาลูกประมาณที่เราต้องการได้นะทุกคนนะ แต่จอยเอาปะปนกันไปเลยจ้ะ ทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ ปะปนกันไป ลูกชิ้นนะ ถ้าทำลูกเล็กมากอะ มันจะดูไม่น่ากินอะ สำหรับจอยนะ จอยชอบทำลูกชิ้นลูกใหญ่ๆ เอาไว้จะ ยามที่เราเอามาทำก๋วยเตี๋ยวอะ มันจะดูน่ากินกว่าเพื่อนๆ นะ มันแล้วแต่คนชอบเนี่ยจ้ะ จอยก็ทำใส่ไปเรื่อยๆ จ้ะ จอยก็เปิดน้ำพอแบบให้มันนิ่งๆ ให้มันร้อนแบบนิ่งๆ อะจ้ะ ไม่ให้มันเดือดแบบเดือดมากมันจะแตกเพื่อนๆ เขาต้องให้แบบว่าน้ำนิ่งๆ อย่างเงี้ยจ้ะ น้ำร้อนนิ่งๆ อะจ้ะ เนาะ จอยก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเพื่อนๆ นี่แหละจอยอธิบายได้แค่นี้อะจ้ะทุกคน จอยก็ทำเยอะพอสมควรเนาะ จอยใช้เนื้อสองแพ็คเพื่อนๆ แพ็คละ 750 กรัมนะ แต่ใช้สองแพ็คไง จอยก็พยายามปั่นรอบละแพ็คอะเพื่อนๆ ตอนปั่นก็ไม่ได้ปั่นให้ดูหรอกเพื่อนๆ เอ้ย ถ้าใครอยากจะดูการปั่นการทำนานๆ ก็ต้องไปดูช่องแดงนะเพื่อนๆ นะ อันนั้นนะคือทำคลิปยาวตอนปรุงตอนปั่นด้วย แต่ก็ไม่ได้บอกวิธีหรอก เพราะว่าอย่างที่บอกอะ จอยก็ไปหาดูเข้ามาเหมือนกันจ้ะ แล้วก็มาแบบว่ามากะเอาอะ ไม่ได้ตวง เขาสอนวิธีการตวงอยู่ แต่จอยไม่ตวงไง จอยตวงไม่เป็น จอยก็กะเอาจ้ะทุกคน นั่นแหละจ้ะ จอยก็ทำของจอยไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยจ้ะ จนหมด ต้องรีบๆ ทำนะ ลูกชิ้นนะ ถ้าไปทำแบบว่าทำช้าๆ อืดอาดลีลาอย่างเงี้ย เพื่อนๆ เอ้ย ช้าอืดอาดเงี้ย บอกตรงไม่ได้เป็นลูกชิ้นหรอก เพราะว่าลูกชิ้นน่ะ เขาต้องให้เนื้อ เพื่อนๆ ให้เนื้อมันมีความคงความเย็นตลอดเวลาจ้ะเพื่อนๆ ถ้ามัวแต่ไปทำอ้อยอิ่งนะเพื่อนๆ นะ บอกตรงๆ เหอะ ออกมาแล้วก็ไม่อร่อย ไม่กรอบ ไม่เด้ง ต้องทำแบบตอนที่มันเย็นๆ เนื้อเขาเย็นจัดๆ นะจ๊ะทุกคน ปั่นเสร็จก็เราก็ต้องเอาไปใส่ในช่องแช่แข็งเอาไว้อีกประมาณ 30 นาทีนะ 30 หรือ 25 นาทีก็แล้วแต่เราพร้อมอะ เอาให้มัน คือให้เนื้อมันต้องเย็นนะจ๊ะทุกคน ยิ่งเย็นจัดยิ่งดี เพราะว่ามันจะได้แบบลูกชิ้นได้แบบ เขาเรียกอะไร เด้งๆ นะ แน่นๆ เด้งๆ อะจ้ะทุกคน กรอบๆ อะไรก็ว่ากันไปอะจ้ะทุกคน ไปทำช้าๆไม่ได้หรอก เนี่ยจ้ะ จอยก็รีบๆทำเพื่อนๆ นี่เสร็จแล้วก็คนๆๆ เขาก็จะ อันไหนสุกเขาก็จะลอยขึ้นมาจ้ะทุกคน นี่ประมาณนี้ เราก็จะตัก เรามาน็อกกับน้ำเย็นนะเพื่อนๆนะ จอยทำสองหม้อนะ เนื้อสองแพ็คก็ได้สองหม้อจ้ะทุกคน เราก็เตรียมน้ำแข็งเอาไว้ละจ้ะทุกคน รอบนี้ซื้อน้ำแข็งมา จอยก็จะตักใส่ในน้ำแข็งอย่างเงี้ยจ้ะ น็อกน้ำแข็ง ลูกชิ้นเขาจะได้แบบว่ากรอบจ้ะทุกคน เด้งแล้วกรอบดีเนาะ นี่ตักใส่ประมาณนี้ทุกคน ลูกออกมางวดนี้โอเคอยู่ทุกคน นี่ประมาณนี้ สำหรับจอย จอยก็ว่ามันกรอบสำหรับจอยนะจ๊ะทุกคนนะ เพราะว่าจอยใส่แป้งอะ แป้งข้าวโพดแค่ 2 ช้อนโต๊ะจ้ะทุกคน มาจ้ะทุกคน มาทานด้วยกัน เนี่ยจ้ะ ประมาณ